สวัสดีค่ะ สุพัตราพาสวย วันนี้จะพาดูการแก้ไขทรงคิ้วและลบคิ้วส่วนเกิน และกลบคิ้วส่วนเกินด้วยตัวเองง่ายๆค่ะ คิ้วลูกค้าท่านนี้ไปสักคิ้วลายเส้นมา ทรงคิ้วไม่สวย เส้นใหญ่ไป แข็งไป หัวคิ้วชิดกันเกินไป การแก้ไขครั้งแรกด้วยการปรับทรงให้ใกล้เคียงกันและลบส่วนเกินออกให้ ผ่านไป สิบหก วันลูกค้าบอกว่าคิ้วยังดูไม่เท่ากัน หางคิ้วยังดูยาวไป วันนี้จึงแก้ไขรอบสองค่ะ การแก้ไขรอบสองวันนี้ก็คือด้วยการปรับทรงคิ้วให้สั้นลง เพิ่มท้องคิ้ว ลดท้องคิ้วอีกข้าง ลบหางคิ้วด้านบน ข้างซ้าย ลบหางคิ้วด้านล่างข้างขวา จากคิ้วเรียวเฉียวกลายเป็นคิ้วตรงเกาหลีแต่ไม่มีเหลี่ยมนะคะ การแก้ไขทรงคิ้วที่ยังไม่ครบเดือนก็จะรู้สึกเจ็บมาก เพราะผิวชั้นในยังไม่หายดียังไม่แห้งสนิทดี พอเราลงเข็มย้ำเข้าไปก็จะรู้สึกเจ็บมาก ถ้าไม่จำเป็นช่างพัดก็ไม่รับทำให้เลยค่ะ แต่ถ้าลูกค้าต้องการก็ต้องยอมรับผลที่ตามมาด้วยนะคะ แล้วก็หายาแก้อักเสบแก้ปวดลดบวมทานไปด้วยช่วยได้ค่ะ การสักคิ้วตาปากหรือลบคิ้วควรเว้นระยะห่างกันประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนดีที่สุดค่ะ ส่วนการกลบคิ้วด้วยตัวเองในแต่ละวันด้วยการใช้แปรงเล็กๆบางๆ แตะรองพื้นคอนซีลเลอร์หรือไฮไลท์ลงบนคิ้วส่วนเกิน แล้วเกลี่ยให้เนียนช่วยให้คิ้วคุณได้รูปชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ลองฝึกทำทุกวันเดี๋ยวก็เก่งได้ค่ะ เพราะการลบคิ้วกว่าจะลบหายหมดกว่าจะสวยได้ต้องใช้เวลาอาจต้องลบ หนึ่งถึงสาม ครั้งแล้วแต่ความเข้มอ่อนของสีคิ้วเดิม ช่างพัดเองก็พยายามเสาะแสวงหาน้ำยาลบที่ว่าเด็ดที่ว่าดีที่ว่าลบแล้วสีจางหายในทันที แต่ยังไม่มีเลยค่ะ ยังมีแต่น้ำยาที่ลบได้ แต่ต้องค่อยๆลบค่อยๆจางหายไปค่ะ ทางที่ดีให้เลือกช่างฝีมือดีๆ สักแล้วคิ้วไม่พังดีที่สุดค่ะ แต่ถ้าหาแล้วยังไม่เจอยังไม่ใช่ ยังไม่มั่นใจก็ทักช่างพัดมาได้นะคะ ช่างพัดสักคิ้วไม่ปังแต่ไม่พังแน่นอนค่ะ สักคิ้วกับช่างพัดติดดีสีสวยตั้งแต่ครั้งแรกไม่ต้องแก้ไขสนใจทักช่างพัดมาได้นะคะ หรือโทร ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า หก เก้า เก้า ช่างพัดเปิดให้บริการอยู่ที่ตลาดบางจาก ซอยสุขุมวิท เก้าสิบห้า อยู่ท้ายตลาดนิดๆ ช่างพัดมีบริการรับสักคิ้วฝุ่นออมเบ สักคิ้วสไลด์ สักคิ้วสามมิติ หกมิติ สักคิ้ว hair stroke สักปากชมพู สักนมชมพู สักขอบตา inner eyeliner มีบริการสักคิ้วเดลิเวอรี่ถึงบ้านด้วยนะคะ ถ้ารวมตัวกันได้ สามถึงห้า คนไปบริการให้ถึงบ้านเลยค่ะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ